ทีมที่1ครับไฮเทคอะคาเดมี่ครับเรียนเชิญครับ ไฮเทคอะคาเดมี่ครับจากกรุงเทพมหานครครับ โอเคครับ และอีกหนึ่งทีมครับ อันดับ3ร่วมรุ่น16 ปีได้แก่ basketball บอลเลอร์ครับเชิญครับ เห็นอย่างนี้พูดไทยชัดทุกคนนะครับ ผมแอบไปคุยมาแล้ว ด้านข้างครับมอบเสร็จแล้วเดินด้านข้างได้เลยนะครับ และรองชนะเลิศรุ่น 16 ปีชายได้แก่ SVT Storm Team A ครับ อาจารย์ปาบอกต้องมีรูปกลับไปโรงเรียนอย่างนั้นไม่รู้ว่ามา เขาจะหาว่าโดดงาน และ ทีม แชมป์ในรุ่น 16 ปีครับรุ่นใหญ่สุดของวันนี้ได้แก่ทีม BB Family ครับจากชลบุรีครับ ขอบคุณไปยังพี่เอกด้วยนะครับ พาน้องๆมาแข่ง พูดชื่อคนไหนไม่ถูกหรือพูดไม่ครบขออภัยนะครับพี่ พยายาม ทักทายทุกคนให้ครบนะครับ
เออดันมาหน้า
แต่รูปสุดท้ายครับก่อนจะรูปสุดท้ายเชิญครับนักกีฬาทุกคนนะครับเข้าสู่ ถ่ายรูปนะครับเก็บป้ายนะลูกแล้วเดี๋ยวพี่รบกวนพวกเราอีกหนึ่งรูปนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรวมรูปใหญ่กันครั้งหนึ่งนะครับ นั่งแถว3ได้ครับนั่งได้ครับ เอ้าพี่ตุ๊กเชิญ โค้ชพี่พีทอยู่ไหนอ่ะบอกไปไม่ต้องเชิญเลย รู้งาน พี่ตุ๊กเชิญตรงกลางดีกว่าเชิญตรงกลางดีกว่าเชิญดีกว่าครับเดี๋ยวตกเฟรมครับ ขยับมานิดนึงโอเค เหมือนเดิมนะครับบอกว่า SPRC เฮ้ดังๆนะครับ1 2 3 SPRC และรูปสุดท้ายครับเชิญนักกีฬาทุกทีมครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับเพื่อเป็นความทรงจำนะครับ ในปีนี้นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยเชิญเลยถ่ายรูปครับนั่งได้นั่งได้ลูกนั่งลงไปได้นะนั่งลงไปได้ครับนั่งชันเข่าได้เลยโอเค เชิญผู้ฝึกสอนนะครับเชิญผู้เกี่ยวข้องนะครับถ่ายรูปร่วมด้วยนะครับผู้ฝึกสอนทุกท่านนะครับเรียนเชิญได้นะครับถ่ายรูปร่วมกับนักกีฬาได้เลยนะครับ ใครมีถ้วยชูถ้วยเอาไว้นะลูกใครมีถ้วยชูถ้วยเอาไว้โอเค ครับวุ่นวายนิดนึงนะ แต่รับรอง จะเก็บเป็นความทรงจำที่ดีครับ โอเคนะครับตากล้องดูตากล้องมองกล้องหลักก่อนนะแล้วพร้อมกันครับ SPRC เฮ้ โอเคครับผมโอเคนะ เรียบร้อยเนาะ พี่แหม่มครับขออนุญาตครับ กล่าวนิดนึงบอกนิดนึงรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงไม่เป็นทางการครับ
ก็วันนี้น้องๆสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกเนอะก็พี่ๆก็ดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสให้น้องๆได้มาแสดงฝีมือนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่วันนี้ถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นที่หนึ่งพี่ก็อยากขอให้น้องๆพยายามต่อไปนะคะ